ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีชายคนหนึ่งที่ท้าทายกฎแห่งฟิสิกส์ บทขยี้พลังของจักรวาล บิดเบือนทุกสรรพสิ่ง และทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นี่คือ สิบสอง เรื่องราวของเต้ย พัศวุฒิชายผู้เป็นตำนานที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อันดับที่ สิบสอง เดินไปพระรามสอง พัศวุฒิไม่เคยใช้ชีวิตแบบปกติ เมื่อเขาตัดสินใจว่าวันนี้อยากจะไปพระรามสองก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดเขาได้ แม้ระยะทางจะไกลจนต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่เต้ยก็ไม่เคยสนใจ และเพื่อนๆของเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เต้ยเดินไปคนเดียว ด้วยความรักเพื่อนพวกเขาจึงเดินตามไปด้วย พอถามว่าทำไมถึงไม่ใช้รถ เขาบอกว่าเดินให้เด็กมันดู แค่นี้จิบจิบอันดับที่ สิบเอ็ด ชายผู้เชื่อมโยงโลกผ่านโทรศัพท์ หลายคนใช้โทรศัพท์ในชีวิตประจำวันทั่วไป แต่เต้ยเขาใช้โทรศัพท์เพื่อเชื่อมต่อกับจักรวาล นี่คือภาพที่นาซาต้องขอซื้อลิขสิทธิ์ เพราะสัญญาณโทรศัพท์ของเต้ยแรงจนทะลุไปถึงอวกาศ ว่ากันว่าเต้ยไม่ได้โทรหาใคร แต่เป็นคนจากอนาคตที่โทรมาขอคำแนะนำจากเขา แค่พัศวุฒิยืนโทรศัพท์ สัญญาณทั่วโลกก็ล่มหมดทันที อันดับที่ สิบ นักสำรวจผู้พิชิตน้ำตก นี่คือภาพของชายที่ถูกเรียกว่านักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ ขณะที่คนอื่นเที่ยวภูเขา เที่ยวทะเล เต้ยเลือกที่จะไปน้ำตก ทุกคนมาตามหาธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเป็นฝ่ายมาหาเต้ยต่างหาก ในขณะที่คนอื่นใส่เสื้อ เต้ยรู้ว่าคนแข็งแกร่งต้องโชว์พุง อันดับที่ เก้า เพื่อนได้เรียนเพราะพัศวุฒิมาเรียน มีคนกล่าวว่าถ้าเต้ยพัศวุฒิไม่มาเรียน โรงเรียนจะไม่มีการเรียนการสอน ดังนั้นสมัยเรียน พัศวุฒิจึงต้องมาโรงเรียนทุกวัน เพราะไม่อยากให้เพื่อนไม่ได้เรียน อันดับที่ แปด พ่อค้าแห่งยุค นี่คือภาพที่หายากมากของชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักขายระดับตำนาน ว่ากันว่าแม้แต่เจฟ เบโซส เจ้าของอเมซอนยังต้องโทรมาขอคำปรึกษา ขายของไม่ออกเหรอ เอาเต้ยไปยืนเฉยๆสิ เดี๋ยวลูกค้าก็เดินเข้ามาเอง แค่มองหน้าลูกค้าก็พร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อสินค้าทันที อาวุธลับของเต้ยไม่ใช่คำพูด แต่มันคือจิตวิทยาการขายระดับจักรวาล และนี่คือเต้ยแอนต่อ คู่หูแห่งวงการค้าปลีกที่แม้แต่ห้างแมคโครยังต้องอิจฉา อันดับที่ เจ็ด ชายที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าคุณเคยได้ยินตำนาน มอเตอร์ไซค์ที่ขับเร็วกว่าเสียง ใช่แล้ว นี่คือรถของพัศวุฒิว่ากันว่าตอนที่เต้ยออกตัว ไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวอัตโนมัติ ตำรวจเคยพยายามจับเต้ย แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเต้ยจับตำรวจแทน ความเร็วที่เต้ยทำได้สูงสุดน่ะเหรอ นักวิทยาศาสตร์บอกว่ายังไม่มีเครื่องวัดความเร็วไหนที่จับได้ทัน มีหลายคนสงสัยว่าพัศวุฒิแข็งแกร่งแค่ไหน วันนี้เรามีหลักฐานมายืนยัน มีข่าวลือว่ารถบิ๊กไบค์ของพัศวุฒิหนักถึง ห้าพัน ตัน
ไอ้ตัดต่อมันหนักนะเว้ย
ขนาดเพื่อนที่ได้ลองขับรถของพัศวุฒินั้น ถึงก็บอกว่า
ทำไมรถมึงหนักจังวะ มึงขับได้ไงเนี่ย
แต่สำหรับเต้ยแล้วแค่นี้สบายมาก ที่มาของความแข็งแกร่ง ลือกันว่าสมัยม.ต้น เขายกดัมเบล หนึ่งพัน ครั้งต่อวัน เป็นเวลา หนึ่ง ปี ย้อนกลับไปตอนม หนึ่ง ไม่มีใครในโรงเรียนที่รอดพ้นจากแขนขวาทรงพลังของเต้ยได้เลย นักเรียนทุกคนต่างเรียกมันว่าแขนแห่งโชคชะตา ใครแพ้ต้องไปซื้อขนมให้เต้ยกิน
หนึ่งสองป้องตาย
เล่นเรื่องอะไรครับ ไอ้แล้วกูแพ้หักมือกูไม่
อย่าหักมือดิดี
นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือพรสวรรค์ และเมื่อคุณเห็นภาพเต้ยนั่งคร่อมบิ๊กไบค์แล้วถ่ายรูป อย่าลองคิดว่าเป็นภาพธรรมดา เพราะที่จริงแล้วบิ๊กไบค์ต่างหากที่ต้องทำตัวให้แข็งแรงพอที่จะรองรับพลังของเต้ย อันดับที่ หก เต้ยพัสวุฒิฮีโร่ที่มาเวลต้องการ แต่โลกอาจยังไม่พร้อม ถ้าคุณคิดว่าคริสแฮมเวิร์ดคือทอที่แข็งแกร่งที่สุด คิดใหม่ ถ้าคุณเชื่อว่าคริสแพทคือสตาร์ลอร์ดตัวจริง คุณอาจโดนหลอกมาตลอด หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าคริสแฮมเวิร์ดไม่ใช่ตัวเลือกแรกของมาเวลในการรับบททอแต่เป็นเต้ยพัสวุฒิเพราะมาเวลเคยพิจารณาให้เต้ยรับบททั้งทอและสตาร์ลอร์ดในจักรวาลเดียวกัน แต่ปัญหาคือถ้าเต้ยรับบททอสตอร์มเบรกเกอร์คงถูกนำไปหั่นหมูที่แมคโครค้อนของทอต้องเป็นผู้ที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะยกได้ แต่เต้ยยกมันได้ด้วยนิ้วก้อยตีนข้างซ้าย และนี่คือทีมอเวนเจอร์เวอร์ชั่นที่ธานอสยังต้องกุมขมับเพราะแค่เต้ยลงสนามด้วยบารมีของเขา สงครามก็คงจะจบก่อนที่จะเริ่ม และเราคงไม่ได้ดูหนังหลายภาค และอเวนเจอร์ก็คงไม่มีภาคต่อ อันดับที่ ห้า ตัวละครในเกม แน่นอนครับว่าในเมื่อทรงพลังขนาดนี้ ค่ายเกมดังอย่าง อี เอ Sport ก็จับเต้ยพัสวุฒิมาเซ็นสัญญา เพื่อเอามาทำเป็นตัวละครในเกมกันเลยทีเดียว เราจะได้เห็นเขาจากเกมฟุตบอลชื่อดังอย่าง เอฟ ซี ยี่สิบสี่ โดยพัสวุฒิจะอยู่ในตำแหน่งแบ็คขวาเรามาดูบทบาทของเขาในเกมกันครับ
สวุตัดบอลได้ออลวุฒ โอ้โหช็อตนี้ไม่น่าเข้าเลยครับ เขาจะหันหลังกรรมการ have a เหลือง gonna have to be careful now. That was a silly challenge. ดีที่ไม่โดนใบแดงเข้าหลังนี้น่าเกลียดมาก ถือว่ากรรมการยัง อ้าวแล้วเป็นอะไรนะ มีผลมีผลจับบ่ได้ภาษาวุฒิลุดเดียว มาแล้วยิง ไม่เข้าโอ้โหโจโจ้แต่ไม่เข้าครับ ภาษาวุฒิตัดบอลได้อีกแล้ว หลอกว่าทิวฟันได้ ว่าทิวฟันได้เลือกที่จะเสียจุดโทษ แม่ ต้องยอมเสียจุดโทษเหรอครับหลุดมาอย่างนี้ ดูสเต็ปเขาสเต็ปของปัสวุฒิ ยิงจุดโทษครับถ้ายิงเข้าก็ชนะเลย ยิงลูกนี้ไม่เข้าอีกแล้วครับดูเหมือนว่าจะต้องไปตัดสินกันช่วงต่อเวลา นักคลินยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผม กลับมาเสมอ ฟันได้ ลูกนี้ปัสวุฒิยิงในคนที่ห้าครับ จะพลาดไม่ได้ถ้าพลาดเราจะแพ้เลยถ้าพลาดแล้วเสียแชมป์เลย แล้วก็ไม่เข้าอีกแล้วครับ โอ้โห ลิเวอร์พูลได้แชมป์ครับ วันนี้พัสวุฒินี่ ยิงไม่เข้าสามลูกติดเลยนะ
และไม่เพียงแค่นั้น พัสวุฒิก็ได้อยู่ในเกมอเมริกันฟุตบอลอย่าง Madden เอ็น เอฟ แอล ภาค ยี่สิบสี่ อีกด้วย โดยอยู่ทีมบุกในตำแหน่งเซนเตอร์ มีหน้าที่เป็นเสมือนลายกำแพงไม่ให้ถูกทำลายง่ายๆ คอยปกป้องควอเตอร์แบ็กให้ส่งบอลสำเร็จ
Along with Charles Davis, I'm Brandon Gaudin, and for both of these teams that we're going to see, Charles, the future is kind of right now. Yeah, this is something you only see a handful of times in an N F L season where you've got.
And they'll run on the inside handoff.
อันดับที่สี่ ปรมาจารย์หยงชุน นอกจากความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายแล้ว พัสวุฒิก็ยังไปเรียนศิลปะการต่อสู้อย่างวิชาหยงชุนมาด้วย โดยพัสวุฒิได้บินไปเรียนจากอาจารย์ของอาจารย์ยิปมันอีกทีหนึ่ง ชื่อว่าอาจารย์เหวินเซี่ยวเทียน จนสำเร็จเคล็ดวิชาสายเหลืองขั้นที่ แปด จนเกมมวยปล้ำยอดฮิตอย่าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค ยี่สิบสอง ต้องเอาไปสร้างเป็นตัวละครเหมือนกัน
two hundred seventy-six pounds, the Superstar, Tough Man, Unbreakable, the Butcher. Chopping down the opposition. And he breaks the pin. Slam! Whoa, drop kick all the way to the outside. Uh-oh,
อันดับที่สามศัตรูตลอดกาลของสไปเดอร์แมน หลายคนอาจรู้จักสไปเดอร์แมนในฐานะไอ้แมงมุมผู้มีพลังมหาศาล แต่คุณรู้ไหมว่าครั้งหนึ่งสไปเดอร์แมนเคยท้าสู้กับพัสวุฒิมาแล้ว แล้วจบลงด้วยความพ่ายแพ้ สไปดี้เคยท้าสู้กับพัสวุฒิเพื่อแย่งชิงก๋วยเตี๋ยวชามสุดท้ายของร้านเด็ดวงใน การต่อสู้แสนดุเดือด ชิงไหวชิงพริบกันไปมา แต่ในที่สุดสไปเดอร์แมนก็พ่ายแพ้เพราะถูกเต้ยพัสวุฒิใช้พลังเวทสาปให้กลายเป็นตุ๊กตาที่ถูกทิ้งอยู่ข้างทาง ใครจะรู้ว่าในโลกของฮีโร่และศัตรูมีแค่เต้ยที่สามารถทำให้สไปเดอร์แมนแพ้จนหมดสิ้น เขาถูกขังอยู่ในร่างตุ๊กตาที่ไร้พลังไปตลอดสามวัน นี่คือบทเรียนที่สไปดี้ต้องจดจำเลย อันดับที่สอง ไม้กวาดคุมกฎ สมัยเรียน พัสวุฒิไม่ได้เป็นแค่นักเรียน แต่เขาคือนายกโรงเรียนที่ควบคุมกฎระเบียบด้วยไม้กวาดสองอัน คอยไล่ตีพวกนักเรียนเกเรให้เกรงกลัว ใครกล้าหือก็ต้องโดนไม้กวาดของพัสวุฒิตีทุกรายไป
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นการเปิดศึกแล้วครับ ระหว่างเต้ยสองเต้ยสองไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยละ ไอ้เหี้ย กูยังไม่หันหลบเลย
เวลาจะเฟซ เด็กที่เขามาใหม่แด
มึงอย่าท้ามันดิมันวิ่งเลย
อรอยิงตารามนะเฮ้ยกูรอเลย
โอ้ย
ไม้กวาดสองอันนี่แหละ คือเครื่องมือที่ทำให้เต้ยกลายเป็นตำนานของวงการศึกษามาจนถึงทุกวันนี้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเลย
กระทืบแม่งเลย เข้าไม่ได้
โดนยึดอาวุธแล้วโดนยึดอาวุธแล้วครับผม
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งมีครบ
เฮ้ยเฮ้ยมาลองฝีมือเว้ยลองฝีมือเว้ยเอาดิ
เอาละ
ไฟเลยเอาไฟเอาไฟ เอามาไม่เหี้ยอ้าว เอาไปหนา เอาล้มล้มล้มไปล้มไปล้ม ใส่ตั้มโอ้ยแม่ เจอนานเลย โอ้ทำเวรโอ้ทำเวร
อันดับที่หนึ่ง ยี่สิบแปด คือวันเกิด วันที่ ยี่สิบแปด คือวันเกิดของเขา ตอนแรกไปค้นรูปค้นวิดีโอเก่าๆ เพื่อจะเอามา happy birthday แต่นึกสนุกอยากจะลองทำคลิปแบบนี้ดูแทนคำอวยพร ก็ขอให้เพื่อนเต้ยมีความสุขมากๆนะครับผมในวันเกิด happy birthday ครับเพื่อน และนี่คือเรื่องราวของเต้ย ชายผู้เป็นตำนาน ชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีศัตรูอันดับหนึ่งของสไปเดอร์แมน นักมวย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และนักรบไม้กวาดคู่ ผู้สามารถใช้พลังไขมันในร่างกาย ที่เก็บสะสมมาตั้งแต่เด็กออกมาต่อสู้ได้อย่างเหลือจะเชื่อ แม้เวลาจะผ่านไป แต่เรื่องราวของเขาจะคงอยู่ตลอดกาล